อาจารย์นันทิวัฒน์สามารถเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ล่าสุดฮะ ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก ผลประโยชน์ความมั่นคงของไทยต้องมาก่อนนะผลประโยชน์และความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่รัฐบาลยึดถือเป็นหลัก รัฐบาลทุกประเทศต้องรักษาและเพิ่มพูนผลประโยชน์และความมั่นคงของประเทศตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไทยก็เช่นกัน ทุกรัฐบาลต้องรักษาผลประโยชน์และความมั่นคงของประเทศสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมา เป็นสิ่งที่ไทยต้องให้ความสนใจ เพราะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดต่อกับไทย สองพัน กว่ากิโลเมตร ความชัดเจนในนโยบายต่างประเทศของไทยคือ จะไม่แทรกแซงกิจการภายในของเมียนมา ไทยประสงค์ให้สถานการณ์ในเมียนมาคลี่คลาย ไทยไม่อยากเห็นการสู้รบในเมียนมาขยายและส่งผลร้ายต่อไทยและภูมิภาค ไทยคัดค้านและไม่เห็นด้วยกับการที่จะสนับสนุนให้แต่ละฝ่ายในเมียนมาสู้รบกัน ไทยไม่อยากเห็นความขัดแย้งทางการเมืองในเมียนมาขยายตัวเป็นสงครามกลางเมือง ไทยไม่อยากเห็นการสู้รบแบบยูเครน
ค่ะ
ข้างชายแดนไทย ไม่อยากเห็นการสู้รบแบบยูเครนข้างชายแดนไทย หากไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองในเมียนมา อย่าคาดหวังว่าจะแก้ปัญหาการลักลอบนำเข้ายาเสพติดการค้ามนุษย์การค้าอาวุธสงครามอาชญากรรมออนไลน์ที่ระบาดและเป็นปัญหาใหญ่อยู่ในขณะนี้ได้ คุณดอน ปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศมีความเชื่อว่า ความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นต้องแก้ไขด้วยการเจรจาทำความเข้าใจกัน นอกจากการเจรจากับรัฐบาลเมียนมาแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศไทยเห็นว่าการพูดคุยกับอองซานซูจีก็จะเป็นประโยชน์ ซึ่งจะทำให้ทราบและเข้าใจความคิดเห็นของอองซาน งานหลักของกระทรวงการต่างประเทศคือการทูตหลักใหญ่คือการเจรจาแสวงหามิตรไม่ใช่สร้างศัตรู แต่มีสื่อเลือกฝ่ายและบางประเทศไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เนี่ยนะอาจารย์นันทิวัฒน์สามารถนะบางประเทศไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ตั้งข้อสงสัยว่ามีการพบปะพูดคุยกันจริงหรือไม่ มาหาว่าท่านรัฐมนตรีดอนเนี่ยได้เจอกับอองซานซูจีจริงหรือเปล่า
อืม
นะมีหลักฐานอะไรแสดงให้เห็นได้ว่าพูดคุยกันจริงมีเหตุผลหรือมีประโยชน์อะไรที่รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยต้องโกหก นี่ท่าน เลขานุการยืนยัน
ค่ะ
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่รัฐมนตรีต่างประเทศไทยจะไปโกหก แล้วไม่รู้ว่าไอ้คนเหล่านั้นเนี่ยคือมีสื่อบางสื่อในไทยอ่ะ
ค่ะ
นะแล้วจริงบางประเทศข้างนอก แล้วก็พรรคการเมืองบางพรรคด้วยเอ้า
อา
นะพยายามจะจับผิดกวนน้ำให้ขุ่นตลอด
ค่ะ อืม
คนเหล่านั้นแท้จริงเนี่ยมีความต้องการอะไรกันแน่ ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นไม่รักสันติ ไม่อยากเห็นความสงบสุขเกิดขึ้นในเมียนมาหรือว่าคนเหล่านั้นหิวเลือด อยากเห็นการนองเลือดในเมียนมา
อืม
แต่แสดงออกท่าทีว่าโอ้หัวก้าวหน้า
ค่ะ
นะเราเป็นพวกโปรสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตย แต่สิ่งที่กำลังทำเนี่ยมันจะพาไปสู่การนองเลือดในเมียนมา คุณนันทิวัฒน์บอกว่าอาเซียนจำเป็นต้องร่วมมือกับรัฐบาลเมียนมาในการแก้ปัญหาทางการเมืองและทุกฝ่ายในเมียนมาต้องประณามและยุติการใช้ความรุนแรง ความเห็นส่วนตัวของผม ผมในที่นี้คืออาจารย์นันทิวัฒน์สามารถ
ค่ะ
ไม่อยากเห็นการกีดกันเมียนมาออกจากอาเซียน ดำรงการสร้างสายสัมพันธ์กับเมียนมาดึงเมียนมากลับมาสู่ครอบครัวอาเซียนไม่ใช่ผลักหรือว่าโดดเดี่ยวเมียนมา
อืม ค่ะ
ประการสำคัญเลย ประเทศตะวันตกเคยชินกับนโยบายแบ่งแยกและปกครองให้ประเทศต่างๆวุ่นวายกับปัญหาภายในปัญหาขัดแย้งกับชนกลุ่มน้อย สร้างความอ่อนแอให้กับประเทศต่างๆฮะ
อืม
นี่อาจารย์นันทิวัฒน์สามารถ
ค่ะ
นั่นคือเหตุและผลที่ทำไมเราดำเนินนโยบายไม่เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซง แต่เราไม่ได้ไปสนับสนุนการเข่นฆ่าอะไรเวลามีปัญหาชายแดนเราช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ตรงกันข้ามถ้ามีการทูตอันนี้ท่านไม่ได้พูดนะผมพูดนะ ตรงกันข้ามถ้าเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศกลายไปเป็นรุกเมียนมา
อืม ไปกดดัน
บอยคอตคว่ำบาตร
ค่ะ
เท่ากับผลักเมียนมาออกไป แล้ว ในถ้ายิ่งไปสนับสนุน กลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งในเมียนมา ติดอาวุธให้อะไรต่อมีอะไรให้ ความตายเกิดขึ้นทันทีทีนี้ เหมือนในยูเครนน่ะ อยากให้ไทยทำหน้าที่ เหมือนประเทศนาโต้ที่ส่งอาวุธไปให้ยูเครนรบกับชาติมหาอำนาจอย่างนั้นเหรอ มันก็จะเกิดภาวะเหมือนกันขึ้นที่ชายแดนไทยเมียนมา แล้วสุดท้ายผลกระทบอะไรกระทบกับไทย
แน่นอน
แล้วยิ่งถ้าเมียนมาเราเขามองว่าเราเป็นปฏิปักษ์นะการค้าชายแดนหายหมด แล้วชาติมหาอำนาจ ที่สนับสนุนเมียนมา มองไทยว่าอ้าวเลือกข้างเนี่ย เกิดเขาบอยคอตเราหรือคว่ำบาตรเราหรือตั้งกำแพงการค้าบางอย่างนักท่องเที่ยวทุเรียนอะไรต่อมีอะไรนักลงทุนซาอุ ใครรับผิดชอบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่เป็นประเด็นใหญ่สำคัญที่สุดในความหมายของคำว่าความมั่นคงและผลประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวม มันไม่ใช่เวทีที่จะให้ใครมาหาแสง เพื่อหวังจะเจิดจรัสในสายตาเด็กดีของสหรัฐอเมริกา แล้วสหรัฐเนี่ยก็จ้องอยู่แล้วทีนี้ จ้องอย่างเฮ้ยเขามากดดันแทรกแซงเขาทำเพื่ออะไรเขาก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็อ้างอะไรอ้างประชาธิปไตย อ้างว่าดิกระบวนการยุติธรรมเริ่มมีปัญหาแล้วนั่นในไทยอ้างว่านักการเมืองพรรคการเมืองถูกดำเนินคดีแล้วเสี่ยงจะถูกยุบพรรคไอ้แบบนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืม อืม
แต่ละประเทศมันมีกฎกติกาของตัวเองทั้งนั้น มันไม่ใช่อาหารสำเร็จรูปฟาสต์ฟู้ดประชาธิปไตยที่มันจะต้องเหมือนกันหมด ถูกไหมฮะ ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการแชร์ภาพนี้ ภาพภาพเดียวสื่อความหมายเนี่ย ประเทศของมันส่งออกประชาธิปไตยเช่นเดียวกับแมคโดนัลล์ โอ้โหภาพนี้เนี่ย คือผมเห็นภาพตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
ที่มีคนในฝ่ายม็อบสามนิ้วเองนะ
อา ค่ะ
เอามาแชร์
ค่ะ
คือตัดต่อเอาฐานอนุสาวรีย์ออกหมดเลย
อืม
นะเหมือนกับอยากจะบอกว่าประเทศมันไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วตอนนี้ใช่ไหมที่เขาแชร์กัน
เหลือแค่ฐานโล่งๆเอ อค่ะ ค่ะ
แต่พอมาเจอภาพนี้อันนี้ก็ก็เป็นงานศิลปะนะ นะ เออมันประชาธิปไตยแบบสำเร็จรูปเหรอที่อเมริกาบอกว่ามันต้องอย่างนี้เท่านั้นน่ะ
ถ้าบอกว่าน้องเห็นแล้วหิวจะผิดไหม
นะ โอ้โหคนทำนี่สุดยอดเลย
<laughs> เออ
นะ คือการจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่คุณพ่อสหรัฐเนี่ยต้องมาเป็นคนบอกไง
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เอ้ยแล้วบ้านเราเราใช้ชีวิตได้ปกติไหมเราอยากกินอะไรกินได้
โอ้โฮ ถ้าไม่ประชาธิปไตยจะออกมาประท้วงได้อย่างนี้เหรอ
เราอยากเรียนหนังสือเราเรียนได้เราแสดงความคิดเห็นได้ตราบใดที่ไม่ไปละเมิดคนอื่น
เออ ค่ะ
ไม่ไปเผาบ้านใครไม่ไปบุกรุกใคร
ค่ะ
ไอ้บ้านเราเนี่ยมันก็ประชาธิปไตยไม่น้อยนะ
มาก
เห็นด่าด่าพลเอกประยุทธ์มาแปดปี
<laughs>
บอกบ้านเมืองไม่มีประชาธิปไตย
ค่ะ แล้วก็นี่ก็ผ่านการเลือกตั้งแล้วนะ
เออ
ประชาธิปไตยแล้วนะ
แล้วยังอุตส่าห์ไปเรียกฝ่ายนั้นเป็นสสฝ่ายประชาธิปไตยไม่ฝ่ายประชาธิปไตย
ใช่
คุณชาดาแกเลยพูดไงมันก่อนผมก็เดินหาเสียงเหมือนคุณนะ แล้วประชาชนก็เลือกผมแล้วยังมาบอกว่าผมไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตย
ค่ะ
กติกาก็ชัดเจนเลือกสสมาแล้วสสก็ไป
โหวตนายก
เลือกนายกในที่ประชุมรัฐสภา
ค่ะ
กติกานี้มาจากไหนก็มาจากประชามติ แล้วก็ให้โอกาสเราด้วยไปโหวตแล้วด้วย แต่เสียงมันไม่ถึง แล้วยังจะมาดึงดันเอาอีกเอาอีกขออีกรอบ ก็เลยไม่ได้โหวตเท่านั้นเองส่วนเรื่องคดีหุ้นสื่อก็รู้กติกาอยู่แล้ว
เออ
ว่าถือหุ้นสื่อไปสมัครสสไม่ได้
ค่ะ
แล้วถือไปทำไมแล้วทำไมไม่โอนก่อน
ก็ถามกลับ <chuckles> ถามกลับด้อมส้มไง
โอนมันไม่ยากเลย
ชอบถามไง ให้เลือกตั้งทำไม เสียเวลา เสียงบอ้าว
เออ
แล้วถือหุ้นไว้ทำไม <laughs>
ก็โอนออกไปง่ายๆเหมือนตอนที่โอนหลังจากเป็นเรื่องอ่ะเห็นไม่ยากเลยตอนโอนอ่ะใช่ไหมแล้ววันนี้ก็มาปั่นกระแสทีนี้ว่าธนาธรโดนพิธาโดนโอ้โดนเหมือนกันเลยเออใช่โดนเหมือนกันแล้วทำไมไม่แก้
ใช่ เออ ค่ะ โดนกลั่นแกล้ง
แล้วทำไมมาโวยวายทีหลังนะเพราะฉะนั้นการเมืองมีความพยายามจากคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ที่พยายามยึดเกาะประเทศไว้ ไม่ให้ประเทศไปต่อ วันนี้ยังดึงดัน
ค่ะ
บอกว่าพิธายังมีสิทธิ์นะเสนอได้อีกนะแล้วก็ตั้งแง่เฮ้ยต้องมีเราอยู่ในรัฐบาลนะไม่งั้นรัฐบาลไม่เป็นประชาธิปไตย
อา
เฮ้ยมันอะไรวะ
อะไรนักหนา
เพื่อไทยเขาก็เป็นประชาธิปไตยได้ถ้าเขารวบรวมเสียงข้างมากได้ แต่นี่ยังพยายามต้องเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องเป็นปาท่องโก๋
จะได้เปลี่ยนขั้วใช่ไหม เขาอ้าง
อ่ะผมถามว่าตอนกินปาท่องโก๋เนี่ยกินทีเดียวสองชิ้นเลยหรือเปล่าที่มันจับคู่กันอ่ะมันต้องดึงแยก
แยก
แล้วก็จิ้มนมบ้าง นะนมนั้นอาจจะเป็นลุงลุงป้อมก็ได้ ใครไปรู้นมข้นน่ะ
ค่ะ
นะนมข้นเนี่ยอาจจะเป็นลุงป้อมก็ได้
<laughs>
มันถึงจะกินได้
ค่ะ
จะมาปาท่องโก๋ติดกันโดยตลอดที่จะเป็นประชาธิปไตยอันนี้มันไม่ใช่มันเอาประโยชน์ของตนเป็นหลัก ไม่ใช่ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักพูดมาเลยดีกว่ากูต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้น
เออ ให้ชัดไปเลย
พูดมาเลยดีกว่าแล้วมาอ้างเราได้เสียงข้างมากถ้าเป็นเสียงข้างมากคุณตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้แล้ว ตอนนี้เก้าอี้ประธานก็ไม่ได้เพราะอะไรแล้วมาโวยวายประธานวันนอนะล่าสุด
เออ
ว่าเนี่ยไม่ควรยกให้ประธานวันนอเลยวันนั้น
เออ ควรเป็นของก้าวไกล
ก็ถ้าไม่ยกให้ประธานวันนอใครไปบังคับให้คุณยกอ่ะ ก็เพราะว่าคุณไม่สามารถตั้งได้เองไงยอมรับความจริงสักทีสิ ก็ตั้งประธานยังตั้งไม่ได้เองเลยเพราะเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่ง เพื่อไทยเขาเลยเสนอคุณวันนอมา คุณก็ยอมกันเองผมถามว่าใครไปหาอาจารย์วันนอเพื่อไปขอมาเป็นนะก็คนก้าวไกลเอง
เออ
แต่วันนี้มาโวยวาย
ค่ะ
เพราะว่าแพ้โหวตในรัฐสภา คือมันเหลือเกินไงแพ้โหวตขอแก้กติกาอ้าวแพ้แพ้โหวตเรื่องเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
ค่ะ
โวยวายประธานว่าเป็นพวกเพื่อไทยเอ้าก็เสนอมาด้วยกันเอง
ยอมรับเองด้วย
คุณพิธาเลยเป็นคนเสนอเองด้วยอาจารย์วันนอน่ะ
ใช่ ๆ
นะยอมรับความจริงซะบ้างเถอะยอมรับกติกาซะบ้าง ให้ประเทศได้ไปต่อ แล้วถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกล หลังจากนี้สมมุติได้เป็นฝ่ายค้านจริงนะ
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้เกิดผลงานแล้วสมัยหน้าแลนสไลด์ตามคำโม้ ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่า คุณทำงานให้มีคุณภาพไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเดียว
อืม
โอ้นี่ต้องสถาบันต้องอย่างนั้นต้องสถาบันปรับตัวมานานแล้ว เราเคยเห็นไหมล่ะขบวนเสด็จไม่ปิดถนนอย่างเงี้ยเรื่องการจัดการทรัพย์สินในหลวงเสียภาษีปีละตั้งเท่าไหร่
แล้วหลัง ๆ ไปรับเสด็จมีป้ายไฟด้วย
เออแล้วโครงการต่างๆสวนสาธารณะ
ค่ะ
ตรงสนามม้านางเลิ้ง
เออ
ที่สมศักดิ์เจียมเคยบอกว่าจะเป็นคอมเพล็กซ์แล้วช่วงหลังสมศักดิ์เจียมก็เงียบไปเลยไม่พูดเรื่องนี้เลยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วที่เอาไปปั่นโจมตีสถาบันมโนกันเองทั้งนั้น แอร์ไม่เย็นอะไรต่อมีอะไรมันเป็น fake news ทั้งนั้นแล้วเป็นคดีแล้วก็เปิดเผยว่าเออเป็น fake news จริงๆมาทั้งนั้นเลย แล้วเวลาคนที่ แต่งตัวเลียนแบบเพื่อ ล้อเลียนแต่งตัวเพื่อล้อเลียน
ค่ะ
นะแล้วสุดท้ายก็ยอมรับว่าเออมันเราไม่ก็ไม่เคยเห็นนะของจริงว่าเป็นอย่างนั้นแต่เอามาแต่งเพื่อบูลลี่
เออ
เพราะเข้าใจไปแล้วเชื่อใน fake news ไปแล้ว นี่คือกระบวนการทำลายความน่าเชื่อถือของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วยิ่งจะมาเสนอแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเปิดช่องว่า โจมตีได้
อืม
ข่มขู่อาฆาตมาตร้ายได้ทำผิดได้ โดยมีข้อยกเว้นไม่ต้องรับผิด ขัดกับรัฐธรรมนูญนะ แล้วก็อ้างว่าเพื่อไม่ให้สถาบันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วก็โทษมันแรงไปก็เลยต้องแก้ นี่ไงศาลตัดสินเมื่อวานเนี่ยคดีเนี่ยตัดสินแล้วเนี่ย
อา ค่ะ
ศาลตัดสินมีโทษ จำคุกแต่สุดท้ายโทษจำคุกรอลงอาญา นี่คือกฎหมายปัจจุบันนั่นแสดงว่ากฎหมายปัจจุบันมีช่องทางให้ระบบยุติธรรมได้ทำงานอยู่แล้ว ความหนักเบาแห่งการโทษมันต้องดูตามพฤติการ มันมีช่องทางอยู่แล้วแล้วจะมาแก้ทำไม แล้วยิ่งไปดูเนื้อก็เลยอ๋อ แก้เพื่อเปิดช่องให้คนจาบจ้วงได้บูลลี่ได้ ซึ่งมันขัดรัฐธรรมนูญแล้ววันนี้ยังจะมาดึงดันอีกโดยที่คนส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วยอ้างว่าเป็นเสียงข้างมาก เสียงข้างมากที่คุณอ้างเนี่ยมันลวงเพราะพรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่เอากับคุณเขาเลยไม่ใส่ไว้ใน เอ็ม โอ ยู แล้ววันนี้ยังไม่จบอีกยังจะดึงประเทศเอาไว้อีกต้องมีก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาลด้วยนะจึงจะเป็นประชาธิปไตยไปปราศัยเนี่ยอานนท์นำพาแปดพรรคต้องยังอยู่นะ
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวผมได้ยินมาแล้วนักศึกษาอย่างนั้นอย่างนี้เออเอาเอาที่สบายใจอานนท์เมื่อวานนี้มีคนไปยื่นถอนประกันแล้วด้วย
เออ <laughs> ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางการเมือง จับตาดูหลังจากนี้
อืม
ว่าการเมืองไทยเนี่ยมันจะไปยังไงต่อนะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้านี้เลย
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นแจมแจมกับข่าวต่างประเทศนะฮะ